สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงเพชร แฟมิลี่นะครับเด้อ มาครับ ว่าลุงได้หยังกินเนาะตอนเที่ยงเนี่ยเนาะครับเนาะ กับข้าวเที่ยงลุงเพชรเนาะครับ มาครับ มาเบิ่งครับ มีหยังกินเนาะมื้อนี้เนาะ ได้หยังกินเนาะครับ มาครับ ตามมาครับ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยครับ ต้มไก่นะครับ ต้มไก่ลุงเพชรกับตำแตงครับ กับข้าวเที่ยงลุงเพชรเด้อครับเด้อ นี่ นี่ครับ สองอย่างครับ มื้อนี้กับข้าว มื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวครับ มื้อนี้บ่ได้แช่ข้าวเหนียวครับ เลยหุงข้าวเจ้าครับ หุงข้าวสวยเนาะครับเนาะ กินกับตำแตงกับต้มไก่ครับมื้อนี้ กับข้าวเที่ยงลุงเพชรเด้อครับเด้อ มาครับ มากินนำกันครับ แซ่บๆ ครับ ดู ตำแตงครับ ครับ ตำแตง นี่ก็ต้มไก่ครับ ต้มข่าไก่ครับ ต้มยำข่าไก่ครับ มาครับ มา มาครับ มากินกับลุงเพชรเด้อครับเด้อ ข้าวยังบ่ได้ตักมาครับ เอาให้เบิ่งกับข้าวก่อนครับ ว่าสิเป็นตาแซ่บบ่นี่ ต้มยำข่าไก่ครับ นี่ก็ตำแตงครับ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาครับ มา มาครับ มากินนำกันครับ กับข้าวเที่ยงลุงเพชรเด้อครับเด้อ ลุงเพชรขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ เป็นตาแซ่บขนาดกับข้าวมื้อนี้ คงสิกินข้าวได้หลายครับมื้อนี้ เบิ่งสีสันแล้วเป็นตาแซ่บครับ สวัสดีครับ